สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้ไทยรัฐจะมาเอ่อเขาเรียกอะไรมาโชว์ทุเรียน ซื้อมาทุเรียนแบบว่า
สวัสดีครับ
ผู้บ่าวก็นั่งอยู่นี่นะคะเออเราอากาศดีออกมานั่งข้างนอก แล้วไทยรัฐก็มาปล่อยให้ทุเรียนแช่แข็งค่ะ ซึ่งไทยรัฐซื้อมาลองกินนะคะ ว่ามันจะเอ่ออร่อยไหม แล้วมันก็ชิ้นเดียวนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ ก็อาจจะไกลหน่อย แต่ถ้าจะเปิดแบบตอนนี้มันก็เริ่มนิ่มๆแล้วถ้าเราไม่อยากให้มันละลายมาก ถ้าละลายมากกลัวมันไม่อร่อยนะคะ โอ้ยชิ้นเดียวก็อยากโชว์เนาะไทยรัฐเนาะ <laughs> อยากโชว์ทุกคนนะคะ เห็นไหมคะเขาก็ห่อแบบไม่คิดมาทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ทุเรียนแฟนกินไม่ได้นะ เพราะว่าเขาอาจจะดื่มไปบ้าง เบียร์อะไรแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ชิ้นเดียวค่ะ มันเริ่มจะละลายแล้วไทยรัฐไม่อยากให้มันละลายจนแบบ ก็เลยจะกินโชว์ กินได้นะคะ มันเหมือนชิมเลยค่ะ มันไม่ได้เยอะนะคะ ไทยรัฐก็ชอบกินเย็นๆ แต่ไทยรัฐชอบกินแบบสดมากกว่านะ แบบว่า เราจะลองกินให้ดูเนาะว่ามันจะยังไง โอเคนะคะ อากาศดีๆเราก็มีอะไรบ้าง <laughs> มาโชว์ทุเรียน แล้วเรามีอะไรเนี่ย มีแตงโม แล้วก็มีอันนี้แฟนกินอันนี้นะแล้วจะชิมให้ทุกคนดูเนาะ ก็ถือว่ากินโชว์อะถ้าถ้านี่เนี่ยถ้าจะกินโชว์อยู่นะคะ ถ้าไปเจอกันที่ไหนเราก็กินโชว์กันได้เนี่ยอันเนี้ยถ้าชอบกิน นั่งกินด้วยกันอะไรแบบเนี้ย กินโชว์ได้ชอบกิน แต่มันจะกัดได้ไหมเนี่ยโอ้ยมันมันละลายแล้วค่ะ แฟนกินไม่ได้ <laughs> แฟนเขาก็ไม่เคยเห็นหนูกินนะ <laughs>
Hva er det der?
ทุเรียน
Mm?
ทุเรียนเห็ดทุเรียน ทุเรียน <laughs> มันเย็นเย็นเหมือนกินไอติมเลย <laughs> เย็นมากๆเลย <laughs> อีทวินฮาอีสเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวฉันเห็นแต่อีสนะเดี๋ยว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 เจอกันใหม่นะเดี๋ยวไปเอาไอติมมาใส่กินหน่อยมันจะบาป <laughs> เดี๋ยวมันจะบาป
It's beautiful here. Beautiful.
เดี๋ยวมันจะบาปค่ะแบบเรานั่งกินทุเรียนผัวก็นั่งดูแกก็ไม่เคยเห็นแกก็ว่าอะไรอะไร <laughs> เดี๋ยวมันจะบาปใช่ไหมคะเราก็ให้เขากิน <laughs> เมียก็ โอ้ก็สงสารกัน แบบว่า อันนี้มันกินไม่ได้เพราะว่านั่นเห็นเขาดื่มมันดู แล้วก็โอ้กินเหมือนไอติมเลยค่ะ ก็เลยว่ามันนั่งอากาศมันดีค่ะวันนี้ โอ้ยหมายขอกันเนาะขอกันนี้เลย
Halv, halv åtte her.
เกือบอันทุ่มทุ่มครึ่งค่ะ อืม อร่อยค่ะ แต่มันเย็นอยู่ ต้องรอให้มันละลายก่อน <laughs> เย็นจนแบบ เย็นจนแบบ <laughs> มันกับกินไอติมเลยโอ้ย ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มันทุทุเรียนมันละลายใช่ไหมมันก็จะเละ ทีนี้มันเละแล้วนี่เนี่ยมันก็กินยากใช่ไหมคะ เพราะว่ามันก็จะไม่มันก็จะเละอะค่ะแต่ว่าถ้ามันแข็งๆอย่างนี้มันเป็นเป็นทุเรียนแช่เย็นเนาะก็ดูค่ะมันเป็นทุเรียนแค่ <laughs> กินเหมือนไอติมเลยโอ้โทษที <laughs> เลยกระจายกินเหมือนกับไอติมเลยค่ะ ขอโทษนะ เห็นไหมมันแข็ง <laughs> สโก มันเย็นมันกัดยากแต่มันอร่อยอยู่แต่มัน มันก็ไม่ มันไม่ใช่รสชาติแบบ มันก็ไม่เหมือนทุเรียนสดอะนะคะ มันหาซื้อยากค่ะไม่ใช่ว่าไทยเราก็อยากซื้อมากินอยู่ค่ะแต่ว่าทุเรียนสดมันก็หาซื้อยากนะคะ อันนี้ก็เย็นเกินตอนแรกไทยรัฐมานั่งนานแล้วนะคะไทยรัฐมานั่งแป๊บหนึ่งละ ทีนี้ ว่าจะกินทุเรียนโชว์โอ้ยมันเย็นอยู่ เอาไว้วันหลัง วันหลังไทยรัฐอะซื้อทุเรียนที่สดอะค่ะแล้วไทยรัฐจะมากินโชว์นะคะอากาศดีๆอย่างเงี้ยถ้ามันมี ถ้าไม่มีก็ แล้วไปเนาะเพราะว่ามันหาซื้อยาก ไทยรัฐเป็นคนชอบกินทุเรียนมากๆเลยนะคะ นี่นี่เป็นหลังบ้านไทยรัฐนะคะเนี่ย หลังบ้านแล้วก็ วันหลังจะย่างอะไรอ่ะ ก็จะย่างกินกันตรงนี้ถ้าอากาศดี เพราะว่า เดือนหน้านี่แท้ก็จะหยุดโรงเรียนเป็นลูกก็เดือนหน้าหรือเปล่า ไม่ใช่เดือนหน้าประมาณเดือนนี้ปลายปลายเดือนหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจเออนี่แหละใกล้จะปิดใกล้จะปิดเทอมแล้วเนาะเราก็จะมีเวลาได้ถ่ายวิดีโอหรือลงคลิปให้ทุกคนดู มากขึ้นนะนะโอ๊แต่ทุกวันนี้ก็มากอยู่แล้วใช่ไหมทรันนะ <laughs> ก็ลงกับทุกวันเนาะก็มีบ้างที่ไม่ได้ลงแต่ว่าขนาดแบบทรันไม่ค่อยว่างก็พยายามที่จะ เมื่อทุกคนเข้ามาติดตามแล้วแล้วก็ขอบพระคุณมากๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นกันทุกวันนะคะรายงานกันทุกวันว่าทำอะไรเราก็เหมือนกับใกล้ชิดกันมากขึ้นทักทายคนที่เดินไปเดินมาแฟน เพราะว่าคนเดินไปเดินมาเยอะค่ะ ช่วงอากาศแบบนี้ถึงจะซุ่มสองทุ่มอะไรแบบนี้ค่ะ ว่าจะมากินทุเรียนโชว์ ทุเรียนก็แข็งแข็ง มันกินยากมันเหมือนกับ แช่นเดี๋ยว เนี่ย
Mm.
ด่า อานิต้าไหน
Ja, det var det jeg lurte på om det var.
ไหนไม่ก็ได้
Er det ikke det? Jeg vet ikke.
ไม่ช่วย
Har du slått av vel?
ไหน
Mm.
อืมดีหินก็ได้
Ja, jeg trodde det var Anita, ja, men det var ikke det, kanskje.
อยากกินอยากกัดกินนะไม่อยากใช้นี่กินใช่ไหม แต่มันเย็น แต่มันชิ้นใหญ่ๆอ่ะ มันแข็งค่ะ พอมันเย็นแล้วมันก็กินยากแต่แตงโมนี่อร่อย นั่งกินแตงโมแล้วคุยกัน เด็กๆก็ขี่จักรยานไปมาข้างบนมันเป็นสนามฟุตบอลเลย โอเคนะคะเรากินไม่ได้แล้วทุเรียนมันหลังถ้าได้ทุเรียนสดเขาจะมากินโชว์นะคะมันชิ้นใหญ่อยู่ค่ะ ต้องรอให้มัน ละลายก่อนมันค่อยกิน มันแข็งมากเลยแล้วมันก็ แบบคล้ายๆแบบเย็นฟันนะคะ
Herregud.
เพื่อนบ้านมา <laughs> ไฮ
Hallo.
<laughs> เพื่อนบ้านค่ะ โอเคนะคะ
Mm.
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่
It's not
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ